สวัสดีค่ะทุกคน First Time ของเราวันนี้นะคะ เราจะมานั่ง Miracle Lounge ที่สนามบินดอนเมืองกัน อันนี้เป็นการนั่งเราครั้งแรกของเรานะคะ จะมารีวิวว่าใน Miracle Lounge อ่ะเขามีอะไรให้บ้างนะคะ แล้วก็ ราคาเหมือนตอนนี้จะ 1,000 บาทต่อคนได้ 2 ชั่วโมง แต่เขามีของกินให้แล้วก็มีโซนที่นั่ง ถ้าใครอยากนั่งแบบว่า VIP เช้าขนาดนี้นะคะ ทุกคนเรียนเชิญตี 5ค่ะไม่มีใครเลย มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเอาของกินเขามีในห้างไป โอเคทุกคนเราก็ไปตักอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มันจะเป็น feel เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอาหารเช้าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีทั้งแบบ breakfast แล้วก็มีข้าวมีข้าวต้มมีขนมปังมีทุกอย่างมีพวกครัวซองแล้วก็มีน้ำอัดลมที่สำคัญคือมีเหล้าด้วยไม่รู้กินได้เปล่าเดี๋ยวจะลองมาถามเขาก่อนว่ากินได้ถ้ากินได้เดี๋ยวจะขอ นิดนึงให้มันคุ้มกับที่เรานั่งเราหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวรสชาติให้คร่าวๆแล้วกัน ดูดีน่ารักปะตักมากระปุกกระปิกมาก หก ขอโทษ ก็ผัดผักอะ ข้าวต้ม ข้าวต้มอะอร่อย แต่ว่าผัดผักอะมันจะแบบติดจืดไปหน่อยอะนึกออกปะแบบเหมือนเขาทำแบบ ให้รสชาติมันกลางๆ safe ๆอะ แล้วที่เหลือก็น่าจะรสชาติธรรมดานะเพราะ breakfast ใดๆก็คือมีของหวานมีทุกอย่าง ถ้าถามว่า คุ้มไหม แกว่าคุ้มปะ
คุ้มอยู่นะ
ถ้าเกิดว่าเสียเงินเข้ามา1,000นั่ง2 ชั่วโมงอะนี่ว่าไม่ค่อยคุ้ม แต่ถ้าแบบว่าใช้สิทธิ์ของบัตรใดๆอะนึกออกปะที่แบบบัตรเครดิตบัตรเดบิตอะไรเงี้ยอันเนี้ยว่าคุ้มกว่า ก็คือถ้าใครยังไม่ทำบัตรก็ไปหาบัตรทำอะแล้วว่านั่งอะคุ้มกว่า แล้วก็ตอนเรามามันเป็นตี 5ไงมันก็เลยแบบสงบแล้วรู้สึกแบบ private อะนึกออกปะเพราะเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเรา กินข้าวข้างบนอ่ะ ก็หลายร้อยเหมือนกันนึกออกว่าที่สนามบินอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าแบบมีสิทธิ์บัตรอะเอาสิทธิ์บัตรมานั่งดีกว่า ก็ Miracle คราวแรกก็ดีนะ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าใช้สิทธิ์บัตรมานั่งแล้วแบบได้มานั่งอีกบินไปไหนอะแล้วมานั่งอย่างก็โอเคอะนึกออกปะเหมือนกินข้าวเหมือนเรามากินข้าวฟรีอะนึกออกใช่ไหมครับแบบมีสิทธิ์แต่ว่าเขามี Wi-Fi ให้ด้วยนะ ทุกคนแล้วก็ มีเก้าอี้นั่ง แล้วก็มี Wi-Fi ห้องน้ำก็ธรรมดานะไม่ได้มีอะไร ก็มีแค่นี้แหละแล้วก็มีข้าวให้กิน แต่ถ้าเกิดว่ากินเหล้าได้จริงๆอะ คุ้มขึ้นมาเลย เพราะว่าเหล้าที่เขาวางไว้ก็พวกแบบ Red Label อะไรเงี้ยแล้วก็มีพวกแบบน้ำอัดลมเนี่ยเห็นปะดูดิดูตู้น้ำอัดลมดิ คือหยิบได้เลยอ่ะ คือต้องบอกก่อนว่าไอ้น้ำก็เอานมในโค้กอ่ะอย่างโค้กเนี้ย ถ้าเป็นข้างนอกก็กล่องละ16ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นในสนามบินก็กระป๋องละแบบ50แล้วปะ เออ ก็แบบมานั่งงี้ก็คุ้มกว่านะ ถ้าแบบใครแบบใช้สิทธิ์เรามีก็ถามว่าโอเคไหมครั้งแรกก็โอเค ใครอยากนั่งเราก็ไปหาสิทธิ์มานั่ง ถ้าไม่อยากนั่งถ้าไม่มีสิทธิ์ก็1,000ค่ะทุกคนนั่งได้2 ชั่วโมง แต่ว่ามาให้เช้าหน่อย อันนี้คือ กูจะบิน6 โมงแล้วกูเพิ่งมาตอนตี 5:30เนี่ย ได้นั่ง10 กว่านาที โอเค เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะทุกคน คลิปนี้ first time ครั้งแรกกับ Miracle เราก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยว first time ครั้งต่อไปจะไปทำอะไรก็ไปดูกัน คืออย่างหนึ่งคืออะไรรู้ปะคือจริงๆแล้วอะ เห็นไหมทางนู้น เราควรจะได้นั่งชมวิว <laughs> ทีนี้มันจะเป็นวิวแบบว่า นึกออกใช่ปะวิวแบบสนามบิน แล้วสภาพเราตอนนี้คือ ข้างนอก นอกจากตื่นเช้าแล้วข้างนอกฝนตก เราแบบไม่เห็นอะไรเลย ก็คือ ครั้งแรกของมิราเคิลไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ครั้งต่อไปเดี๋ยวมาแก้มือใหม่